นี่ค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
แม่พีเอาย้ำอีก เรื่อง
เรื่องนั้น
เออโอเคเราคิดเหมือนกัน
เอาใครอยู่ในนี้คิดถูกไหม
คิดเอาเองนะคะ เรื่องอะไร
เรื่องอะไรคิดเอาเอง
อ่า เรื่องนั้น
มาไม่ทันค่ะเรื่องนั้น
มาไม่ทันอีกรอบหนึ่ง
เพิ่งมาเมื่อกี้ค่ะ
พ่อผู้ใหญ่เข้าไปหาลุงพลกับป้าแตนเพราะเรื่องนั้น
อ้าวเรื่องนั้น
คิดเอาเองว่าเรื่องอะไร
เรื่องเดียวก็แม่ผู้ใหญ่กับพ่อผู้ใหญ่ออกมาก็จะมาแถลงเรื่อง
แล้ว เรื่องนั้น
นั้นอ๋อเรื่องนั้นยังไม่รู้เลยนะคะ เรื่องนั้น
แม่ดายังงงอยู่
ยังงงอยู่นะคะ
เอาใหม่เอาใหม่
แม่ดายังงงอยู่
เรื่องนั้นยังงงอยู่ค่ะ
ก็ขอให้ป้าดางง
งงเรื่อง
เรื่อง
โอ้ยเนาะ
นั้น
สมอน Channel ถามพ่อว่า
ถามอะไรไม่ได้เลยนะคะก็เรื่องนั้นๆนะคะ
พ่อคะ มาทำอะไรคะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรู้
ก็เรื่องนั้น
นี่
ยังว่าเจ้าก็ได้เว้าอยู่เดียวนี่ยังไม่เข้าใจ
อืมก็เรื่องนั้นแหละ เออ
ชี้แจงได้ไหมเรื่องนั้น
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ารู้แต่เรื่องนั้นนะคะอ่านะ
อ๋อแม่ดาก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่เลย
อันอันนี้ ไม่บอกจะปล่อยให้งงนะคะ
แม่ดาก็งงเรื่องนั้นต่อไป
ใช่ค่ะ
ต้องงงต่อไป
งงจริง
แม่ก็เข้าไปข้างในแล้วใช่ไหมทีนี้พ่อพ่อผู้ใหญ่แกปิดกระจกรถแม่ผู้ใหญ่เรียกแกก็ไม่ได้ยินสมอน Channel ก็เลยไปเปิดประตูเรียกพ่อว่า
ๆนั้นเราก็รอดูเนาะ
ก็รอดูเรื่องนั้นเนาะ
เราดูเรื่องนั้นนะ
ใช่
ว่าเรื่องนั้นคือเรื่องอะไร
จะออกมายังไง
มันจะตรงกันไหม
แม่ผู้ใหญ่
กับ
ว่า
เรียก
ที่เรา
เรื่อง
เรื่อง
คิด
นั้น
นั้น
เนอะ
ทำไมเราพูดเหมือนกันยายวันนี้อ่ะ
ก็มันเรื่องนั้น
เนอะ
เน้นๆเรื่องนั้น
เน้นๆเรื่องนั้นนะคะรอดูรอดูนะคะ
เสียงกบเสียงเรียกร้องอยู่
รอฟังจากปากแม่ผู้ใหญ่เนาะ
เรื่องนั้นคิดเอาเองนะคะ
นะคะเดี๋ยวเพราะว่า
เรื่องนั้น
กำลังจะออกมานะคะ
เรื่องนั้นคิดเอาเอง
คลิปนี้สั้นๆค่ะ สนุกสนานเฮฮานะคะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
อ้าว
อ่ะแปดนาทีแล้วบอก
ทำไมไม่ยังไม่ถึงแปดนาทีเลย
เวรแล้ว
ทำไมก่อนเขาเนี่ย
ทำไมไวจัง
แม่มาต่อย
แม่ดาเพิ่งได้สองนาที
ทำไมก่อนเขาเนี่ย
เอาหนูไม่สนใจแปดนาทีสิบนาทีเด้อ
ยังได้หนึ่งนาทีเองนะ
ขอแต่ ขอแต่โฆษณาเข้า
สามนาทีก็เอาใช่ไหม
ก็เรื่องนั้น
หนูเอาตั้งแต่หนึ่งนาทีขึ้นไป
แล้วแล้วชื่อคลิปนี้ชื่อคลิปอะไร
คลิปช็อต
แม่แม่มาต่อยแม่มาต่อย
ครับ ชื่อคลิปนี้ชื่ออะไรครับ
เรื่องเรื่องนั้น
โอ้ย
แม่มาต่อยไปยืนตรงนั้นแล้วไปยืนตรงนั้น
โอ้ย
อยากรู้
เนาะยาย
ไม่ต้อง
เรื่องอะไร
ไม่ต้องเอาเรื่องมาก
อ้าวไปซะแล้วแม่มาต่อย
ไม่รู้เรื่องเลย
เอาบางคลิปนะหนูจะเล่าอะไรให้ฟังไปต่อไม่ได้
เออ
เอฟ ซี คะคลิปนี้ไปต่อไม่ได้ สวัสดีค่ะ
โอ้
เริ่มเป็นแล้วนะเนี่ยเริ่มเก่งแล้วนะ
ง่ายๆเนาะ
เก่งแล้วเนี่ย
เนี่ย
มันไปไม่ได้ไง มันไปต่อไม่ได้ก็ต้องสวัสดีค่ะ
แม่น
เนาะยาย
ต้อง
อ่ะ
เนาะ
สวัสดีค่ะ เออเป็นคอนเทนต์ของใครของมัน
ใช่
อืมนี่นะคะ
ก้าวยังหัวเราะแล้วนะ
น่าน่าน่าได้ยินเสียงออกมาแล้วนะคะแม่ผู้ใหญ่ออกมาแล้วนะคะ
วันนี้ ออกมาหรือยัง
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมาแล้วนะคะอยากทราบว่าเรื่องนั้นเรื่องอะไรนะคะ
รอฟังนะคะ
มามาแล้วลุงพลประธาตุพนม
ฮะโอ้โห
มามามาเหมาใบบุญ
หมาไม่หมาไปท่าพนมบอกโอ้โห
ไปไหนไปด้วย
ไปไหน
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ไปด้วยไปด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่พี่
ไป ไหน
ไปเที่ยว
เมาไปเรื่องนั้น
ไปเรื่องนั้น
โอเฉลีย
ฮะ
แน่นอนเลยว่ะ
แน่นอนบอก
เมาไปเรื่องนั้นเหรอ โอเค
อ้าวอ้าวอ้าวลุงก็ออกมาขับรถแล้วบอก
บอก ภาพชัดขึ้นหรือยังครับ
ไปเรื่องนั้นบอก
ไปเรื่องเดียวอ่ะ
ทุกท่านนะฮะภาพชัดขึ้นหรือยังเนาะ
อ๋อไม่ค่ะแม่
อ้าวลุงสตาร์ทรถแล้วนะคะนี่
แต่อยู่ในบรรยากาศ
อะไรนะโอ้โน
มาดูโสมใบบุญใช่ไหม
อะไร
มาดูโสมใบบุญ
ไม่มาดูไปบุญใหม่
มาดูใบบุญว่าเขาแต่งหมดแล้วข้างในดู
อ๋อ อ
อ๋อลุงด้วยน้องใบ
นี่นะคะมาดูน้องใบบุญนะคะ
ยังไม่เห็นนะเห็นแล้วในคลิป
ก็สตาร์ทรถนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูค่ะ
นะคะแม่ผู้ใหญ่จะมาเหมาพระธาตุพนมวสัน
เหมา
เหมาว่าแม่ใหญ่
อ่าพ่อผู้ใหญ่นะ
เอามาท่านตามไปก่อนค่ะ
พ่อผู้ใหญ่นำ
ค่ะให้ให้ไป
ไว้ให้โอ้
มาดูน้องใบบุญนะ
ด้วยนะคะ
หรือหรือว่าพ่อผู้ใหญ่จะมาดูไหมแล้วจะไปออกสักคันไหมเนี่ย
หรือว่าผู้ใหญ่จะไปเอาสักคัน
รางวัลที่หนึ่งมาก่อน
โอเค
สิบหกนี้แน่นอน
โอเคถ้างั้นนะ
ทางเข้ามีทาง
นี่นะคะเรื่องนั้นเรื่องนั้นที่ว่ากัน
เรื่องนั้น ใช่เรื่องนั้น
คือ
แม่ผู้ใหญ่มาเรื่อง
แม่ผู้ใหญ่
เกี่ยวนะนี่เรื่องนั้นนี่
มีเรื่องอะไร
เรื่องนั้น
นี่รถเฉย
อ๋อ
สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่องยูทูบเสือไม่รู้ครับ อยู่ที่หน้าบ้านลุงฮะ
ไม่ไง
ไปน้ำบ่
ผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่มาแต่เช้า
จะ
ไปไหนนะไปไปอำเภอป่ะ
ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
จะไปไหนคะ
อยากลองเครื่องเสียงใหม่ลุง
อ๋อมาเบิ่งเครื่องเสียงรถใหม่
พ่อรถออกพ่อลุงจะถอย
อ๋อ
ถ้าไปนู่น
อ๋อลุงจะไปส่งเด็กๆหรือเปล่า
เบิ่งเครื่องเสียงใหม่
ใครจะเมา
ไม่ลุงจะเอาไปข้างนอกแล้วก็ให้เราดูเลยว่าข้างในมันเป็นยังไง
อ๋อ
ดูข้างในนะครับ เพราะว่าทำใหม่หมดเลย
ค่ะ
หนูได้ดูแล้วรูปน่ะแม่ยังลุงเปิดให้ดูแล้ว
นะชัดเจนกดหนึ่งนะฮะ
สวยมาก
ชัดเจนดีกดหนึ่งนะฮะ
น้องพลอยลุ้นตั้งแต่เมื่อคืน
เหมือนห้องร้องคาราโอเกะ
มารอดูข้างใน
สุดยอดเลย
น้องพลอยเข้าไปดูในคลิปลุงแล้วเมื่อคืนนี้ลุงว่าโอ้โหโอ้โหเพราะว่า
สีสวยมากเลยนะคะข้างในสวยมากๆนะคะมาดู
ลุงเปิดให้ดูในโทรศัพท์บอกแต่งแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ดูแล้วน้องพลอยดูแล้วในคลิปลุงน่ะ
โอ้โหเลยเหรอ
เมื่อคืนนี้โอ้โหโอ้โหเพราะว่าน้องพลอยเลย
บอกว่าลุง ลุงขอดูหน่อยค่ะเมื่อกี้
ว่าไงว่าไง
เขาบอกแล้วบอก
โอ้โห
บอกแล้วลุงก็ออกมาเลย
รถลุงไง
แล้วตกลงจะเหมารถ
ร่างการอะไรอ่าร่างการ
อ๋อ
อะไรนะ
อันนี้ก็จะเหมาลุงอยู่สักวันนะคะให้ลุงพาไปเที่ยว
ร่างการงานสร้างน้องพลอยว่านะโอ้โหว่าสัน
ให้ไปด้วยเด้อ
แม่ดูสิเนี่ย
จ้า
ให้ต่อรอด้วยเด้อ
รถรถลุงโอ้โหนี่มี
แม่
ไปวันไหนคะ ไปวันไหน
โทรทัศน์ด้วย
ไป
โอ้ยยัง
โอ้โห
วันไหน
ค่ะยังยัง
แม่
จะได้
ยังไง
ยังยัง
ไปแต่งตัวสวยๆเหมือนแม่
คนว่าน่ะ โอ้พวกก็ตื่นเต้นกว่ากว่ามัน
ชัดเจนดี
แม่
น้องน้ำมนต์อีกไหน
ไปวันไหนหนูจะแต่งตัวเหมือนแม่เลย
รถ
บรรยากาศล่าสุดนะคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่จริงๆมาดู
ตื่นเต้นตื่นเต้นจะเห็นน้อง
ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลย
โอ้แม่ว่าสัน
คลิปนี้น่าจะใส่คำว่าโอ้โห
โอ้โห ใส่ว่างั้นนะพ่อ
นี่ต้องถามต้องดูปากเขาดิ
โอ้โห
โอ้โหตะลึงเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห นี่บักแตงโมบ่
ไหวไหม
อ้าวล้ม ดอกไม้ล้ม
กินแพงกินแล้วโอ้โหเก่ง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 
นี่นะคะ ลุงจะถอยรถออกแล้วนะคะ เพื่อเช็คดูว่า รถ มันดีขึ้นไหมที่ไปตกแต่งภายในนะคะ
แต่ไม่รู้ว่ามาถึงกี่ทุ่มนะ
เปิดเพลงดังเปิดเพลงดังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว